พวกคุณรู้จักไอ้หนุ่มนี่ไหม ถ้ายังยินดีด้วย พวกคุณยังมีเวลาหาความสุขใส่ตัวอยู่ แต่ถ้าพวกคุณรู้จักแล้ว ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ที่ต้องเข้าสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ที่ทั้งชีวิตนี้จะมีแต่การทำงานทำงานทำงาน จนอนิเมะหรือเกมก็แทบจะไม่มีเวลาได้เล่นเลย นี่แหละชีวิตของผู้ใหญ่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังไว้ตลอด แต่ตอนนี้ช่างหัวชีวิตผู้ใหญ่ไปก่อน กลับเข้าเกมดีกว่า ตอนนี้เราก็อยู่ใน tekken 8 และในที่สุดฟ้าคำรามก็ได้มาสักที หลังจากที่เรารอกันมาเนิ่นนาน
เฮียครับเฮียคือว่าฟ้าคำรามมันมานานแล้วนะครับ
ฮะ ตั้งแต่วันไหน
มันมาตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมแล้วครับ คือตอนนี้อาร์เมอร์คิงก็จะมาแล้วครับ และแถมยังจะมีน้องมิอาริโซจากมาดากัสการ์ด้วยครับ
คือจะบอกว่าตอนนี้คือกูตกข่าวใช่ไหมแมน นี่สินะโลกของผู้ใหญ่ แกรู้จักนักสู้พันข้าวเหนียวบ่
Round one.
มา
Fight.
รู้จักเข่าพญาไฟบ่โอ้ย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  อี เดี๋ยวดิ ไม่ระเบิดให้ไปรู้ไป ยี่ประมาทไม่ชนะมากาตาด้วย โอ้ยประมาทเอ้ยเข่าพญาไฟกูไม่ได้โชว์ส้นตีน เฮ้ย ไอ้นี่แม่งจังหวะมันดี เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ เฟี้ยวเหรอ เฮ้ย เออมันเฟี้ยวไอ้เหี้ย คอมโบมึงดีจังนะ นักสู้พันกันกูไม่ได้ออกเลย เอ้ย กูกันล่างแล้วนะ แม่ง สิ้นซื่อเลยกู ไอ้สัตว์
Get ready for the next battle.
ได้กูทีเนื้อไปเลยนะมึงโอ้โห
Show me what you got.
ลุงรู้จักนักสู้พันข้าวเหนียวบ่
อยากพึ่งพาอาวุธก็เชิญเลย
มึงนับไม้เท้าเป็นอาวุธด้วยเหรอเพื่อน
Fight.
เอ้ยเดี๋ยวขอดูเชิงแป๊บ เปล่าประโยชน์ เออเหี้ยศอกพญาน้ำแข็ง เอ๊ะมันมีไหมวะจำไม่ได้ศอกพญาน้ำแข็ง โอ้ย เอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปล่าประโยชน์ <laughs> ไม่กล้าเข้าเลยดิแล้วเผลอกดไปแล้วด้วย <laughs> หลอกหลอกหลอก
Round 3. Fight.
อืม อืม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  <laughs> แม่งเขาพญาไฟกูเป็นไงล่ะเว้ย เออ อืมไอ้กะว่าจะใช้หมัดเครื่องควายหน่อย
You win.
<laughs>
อ่อนหัดไม่มีอาวุธก็ไม่มีปัญญาทำอะไร
แหลกตามามองนิดนึง
Fight.
อ่ะถึงอีกเหรอเอ๊ะถึงก็ถึงวะ ถึงก็ถึงถึงก็ถึง ถึง ถึงก็ถึงวะถึงก็ถึงไอ้ ถึงก็ถึง ถึงไหม ถึงก็ถึง ถึง ถึง ถึงไหม ถึงก็ถึง อะไร อะไร เปล่าประโยชน์ บูดา เปล่าประโยชน์แม่งเข่าลอยเลยกู
เจ้าคนอ่อนหัดไม่มีอาวุธก็ไม่มีปัญญาทำอะไร
เหมือนมึงดูถูกคนถือไม้เท้าอ่ะเพื่อน เคลี้ยงควายใช้ได้แล้วโว้ยแม่ อุ้ยแม่งจับ เปล่าประโยชน์
เจ้าคนอ่อนหัดไม่มีอาวุธก็ไม่มีปัญญาทำอะไร
ชอบไหมเขาพูดเนี่ย <laughs> เฮ้ยไอ้ลุงไม่รู้ว่าเป็นใครแต่เดี๋ยวมึงโดนกู
Round one.
มา
Fight.
อะไรไม่รู้แหละลุง
Round two. Fight.
เขา โอ้ย ว่าแล้วต้องมา อะไรลูก อุ้ยเชี่ยไอ้แมงมึงใช้แมง กล้าแมงใส่กูเหรอกล้าแมงใส่กูเหรอ ฮะ แม่งกระโดดเอาหัวโขกเลยลุง อาจ้านึกว่าจะโจมตีล่าง ลุงแกเอาจริงแล้ววะลุงแกเอาจริงแล้ว มึงจะเล่นล่างเยอะไปแล้วนะเพื่อน <laughs> โอ้ย โอ้ยแม่งเวฟ มัน โอ้ย มันเวฟใส่ กู <laughs> ตากูมั่งไหนน้อง <laughs> ชอบจริง เตะกลับเข้าโรงไปลง
หีบศพของแกไงล่ะ
เฮ้ย แม่งรู้นะว่ากูจะเข้าไปตอนไหนอ่ะ โซเล่ เอ้ยแม่งไอ้โลกกระโดดเข้าใส่นี่แม่งตัดไม่หายจริงๆโอ้ย โอ้ย โอเคมา หมัดเครื่องควาย โดน มึงคิดว่ากูจะเล่นได้เหรอ คิดจะเอาเหม่งโขกเหรอ อีก10 ปีน้อง มันคิดว่ากูจะกัดไอ้แม่งดีเลยไปหน่อยโทษที ขอโทษที่ทำให้เสียเวลากูกำลังคิดท่าอยู่ว่าจะใช้ท่าไหนดี นี่ฝึกใช่ไหมเนี่ย สัมผัสได้ว่าเพิ่งเล่น น้องสาวรู้จักนักสู้พันข้าวเหนียวบ่อ โอ้ย โอ้เย่ เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ เฮ้ยแม่ง กูก็นี่ก็ขี้เบ่งจัง แม่งขี้เบ่งจนแพ้ โดนหมัดเคลี้ยง ควาย จ่อยางพอ คุยยังควาย โอ้ย เรียบร้อยไอ้น้อง <laughs> โอ้ย โอ้ย เปล่าประโยชน์นะน้องสาว โอ้ยเฮ้ยขอโชว์เท่หน่อยก็ไม่ได้ ชี้หายไปเบ่งต่อหน้ามัน อ๋อไม่ได้เบ่งเหรอ <laughs> คือนึกว่าไปเบ่งใส่เมื่อกี้ อืม คอมโบพื้นฐานถือว่าดี อ๋อกดผิดจะใช้ท่าเตะเจาะยางนะ ไอ้นี่หลอกง่ายเว้ย อืม อืม โอ้ย อุ้ยเบ่งผิด เบ่งผิดชีวิตเปลี่ยนไอ้น้อง <laughs> โอ้ใส่รัวๆ อืม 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 เคลี้ยงควายเคลี้ยงควาย เคลี้ยงควายตามด้วย ว่าแล้วสอกสักหน่อย รอบสุดท้ายแล้วน้อง
Bądźmy dumni z tej walki.
สมเกียรติแน่หนู อืม โอ้ อืม อืม <laughs> เป็นไงขับไปยาไฟกู อืม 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 โอ๊ยโอ๊ยมันเย็บใส่กู <laughs>
Round 3. Fight.
ป่าประโยชน์ อืม โดน เตะก้าน ชี้หาย ไอ้นกเหี่ยวแดง
Walcz z honorem!
ทำไมไม่ตายวะ จะตายกับเพราะ นี่แหละ ไม่ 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 ว่าแล้วไม่ต้องจับ โอ๊ย มึงเอ้ยกูก็เอ้ย
Mam chwilę przed kolejnym spotkaniem. Ciekawe, czy tamta restauracja jest jeszcze otwarta.
บายจ้า ก็จบไปแล้วกับ Tekken 8 กับฟ้าคำราม เอ้ย นักสู้พันธุ์ข้าวเหนียว ก็ สำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้ก็ขอบคุณครับ แล้วก็คลิปหน้าเป็นอะไรก็ค่อยว่ากัน ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกัน บายจ้า